สวัสดีท่านผู้ชมนักสะสมคนรุ่นใหม่คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน ก็มาพบกันเช่นเคยกับช่องคนหาเหรียญชาแนล คลิปนี้ก็มีเหรียญแปลกมาให้ FC ท่านผู้ชมได้ดูเช่นเคย เหรียญแปลกเหรียญนี้ แบบนี้ ก็มีช่องช่องหนึ่ง เคยรีวิวประกาศรับซื้อ นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญชนิด1 บาท เป็นปีพ.ศ. 2550 แปลกแบบไหนก็จะพาท่านผู้ชมไปดู เหรียญทั้งหมด7เหรียญ ลักษณะของความแปลกเป็นเหมือนกันทั้งหมดทั้ง7เหรียญ ก็จะให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เหรียญนี้ เขาเรียกว่า เป็นเหรียญเนื้อเกิน3จุด สำหรับช่องที่เขาประกาศรับซื้อเขาเรียกว่าอย่างนั้น จุดแรก เนื้อเกิน ที่ตรงสระอู นะครับ เนื้อเกินที่ตรงสระอู สระอูจะตัน นะครับไม่มีช่องว่าง จุดที่2ก็ตรงบ่า นะครับ จุดที่3ก็ตรงขอบเสื้อด้านล่าง นะครับนี่คือเหรียญแรก เหรียญที่2เหรียญที่2นะครับ ปีพ.ศ. 2550 เหมือนกัน นะครับเลขศูนย์มองไม่เห็นนะครับเลขศูนย์มัน เลือนลางนะครับ ก็ เนื้อเกิน3จุดเหมือนกัน จุดแรกสระอูจุด2บา จุดที่3ขอบเสื้อ นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นเหรียญที่3ปีพ.ศ. 2550 เหมือนกัน เนื้อเกิน3จุดเหมือนกัน ลืมให้ดูพ.ศ.นะครับเหรียญแรกพ.ศ. 2550 เลขศูนย์เรือนราง เนื้อเกิน3จุด ผ่านไปแล้ว3เหรียญยัง
พี่ได้คะแนนได้บ่
จุดความแปลกเหมือนกันทั้งหมดทั้ง7เหรียญ ให้ท่านผู้ชมได้ดูนี่ก็เนื้อเกิน3จุดเหมือนกัน จุดที่1สระอูตรงพอสำเภาเนื้อเกิน เม็ดเล็กๆเลขตัวสระอูจะตัน เนื้อเกินที่ตรงบ่า แล้วก็เนื้อเกินที่ ใต้ขอบเสื้อใต้กระดุมเสื้อ นะครับ4เหรียญแล้วต่อมาก็เหรียญที่5ปีพ.ศ. 2550 เช่นกัน เนื้อเกิน3จุด เหมือนกัน เหมือนกันเลยนะครับ5เหรียญแล้วเหรียญที่6พ.ศ. 2550 เหมือนกัน เนื้อเกิน3จุด เหมือนกัน เหรียญสุดท้ายนะครับ เหรียญที่7ปีพ.ศ. 2550 เนื้อเกิน3จุด เหรียญนี้ หลายปีมาแล้วนะครับมีช่องช่องหนึ่งประกาศรับซื้อเหรียญละ 1,500 บาท หลังจากนั้นมาเขาอาจจะ มีกำหนด เขาคงจะได้ ครบตามกำหนดแล้ว ในรอบนั้น รอบที่2เขาก็มาประกาศรับซื้ออีก เหรียญละ800 บาท ปัจจุบันนะครับก็ไม่มีข่าวติดตาม ก็ไม่พบเจอ เขาอาจจะปิดการรับซื้อไปแล้วก็ได้ นะครับแต่ทางช่องของเราก็ หาช่องทางของการติดต่อไม่ได้ก็เลยไม่ได้ขาย นำเหรียญที่เขาประกาศรับซื้อ มาให้ท่านผู้ชมได้ดู เหรียญนี้ช่องเขาประกาศรับซื้อเขาเรียกว่าเนื้อเกิน3จุดปีพ.ศ. 2550 ชนิด1บาท ของรัชกาลที่9รุ่นเก่าพระเศียรเล็ก นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ พบกันคลิปต่อไปกับเหรียญแปลก สวัสดีครับ